อย่ากระโตกกระตากนะ หนูอย่ากระโตกกระตาก ไก่กำลังฟักไข่ จำไว้หนูต้องเงียบเงียบ ไข่จะเป็นลูกเจี๊ยบ หนูอย่ากระโตกกระตาก ก็กลับมาพบกับครูนีอีกเช่นเคยนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะไปดูวงจรชีวิตของมดกันนะคะ เด็กๆรู้หรือยัง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาพูดถึงเรื่องวงจรชีวิตของมด มดเป็นแมลงที่มีการเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์แบบ ในวงจรชีวิตจะประกอบไปด้วยไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ และตัวเต็มวัย มดจะมีอายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน โดยอยู่ที่สปีชีส์ของมดแต่ละชนิด บางชนิดสามารถมีอายุได้ถึง หก เดือน แต่ราชินีมดสามารถมีอายุได้ถึง หนึ่ง ปี มดมี หก ขา แต่ละขามี สาม ข้อต่อ ว่ากันว่ามดวิ่งเร็วมาก ถ้ามดมีขนาดเท่ากับคน มดจะสามารถวิ่งได้เร็วเท่ากับม้าแข่งเลยค่ะ ส่วนของมดที่เรียกว่า antennae ไม่ได้ใช้สำหรับสัมผัสเท่านั้น แต่มีไว้ดมกลิ่นอีกด้วย ส่วนที่เป็นง่ามสองแง่งข้างหัว อันนั้นก็ฟันกรามค่ะ จะเปิดปิดเหมือนขากรรไกร เมื่อมดแก่ลงก็จะเหมือนกับคนเราแหละค่ะ คือจะไม่สามารถเคี้ยวหรือกลืนอาหารแข็งๆได้ ถ้าจะกินก็เป็นน้ำที่บีบเจาะจากอาหารเท่านั้น ช่องท้องของมดมีสองอันค่ะ ท้องอันที่หนึ่งไว้ใช้เก็บอาหารสำหรับตัวมันเอง และอันที่สองเก็บอาหารสำหรับแชร์มดตัวอื่น ซึ่งลักษณะทางกายภาพก็เหมือนแมลงทั่วไปที่เป็นเกาะแข็งๆ งานของราชินีมดก็คือวางไข่ ส่วนพวกมดแดงก็ทำหน้าที่หาอาหาร ดูแลรังและป้องกันแขกที่ไม่รับเชิญมาคุกคาม มดเป็นแมลงที่สะอาดนะคะ มดงานบางตัวจะทำหน้าที่คอยเอาขยะสิ่งปฏิกูลออกจากรัง เราสามารถพบมดได้ตามแหล่งธรรมชาติทั่วไปค่ะ ขอบคุณค่ะ